สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับทุกคน แต่สำหรับใครมาฟังคลิปนี้ไม่ใช่วันจันทร์ก็ไม่เป็นไรนะ เนาะวันจันทร์นะครับสำหรับบางคนก็น่าจะได้ไปทำงาน หรือว่าบางคนก็น่าจะเรียนเนาะเพราะว่า คนที่เข้ามาเรียนกับเซนเซทุกคนบังเอิญมีนักเรียนเข้ามาประมาณ เกือบ40คนเลยนะครับ เป็นโครงการเขาเรียกว่าไปทำงานที่ญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็ต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบเหมือนอัดอะ อัดแน่น จริงๆก็แอบสงสารนักเรียนอยู่นะครับเพราะว่า <coughs> แต่ว่าต้องรีบเรียนด้วยความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องไปทำงานใช่ไหมครับ โอ้ คือแบบสอนแบบหนักหน่วงมาก แล้วก็นักเรียนก็ต้องเรียนแบบหนักหน่วงมากนะครับ ฮะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็ เราถึงบทที่23กันแล้วนะทุกคนอีกไม่กี่บทนะฮะก็จะครบ30แล้วนะครับ ก็คิดน่าจะได้ความรู้ไปแน่นๆนะฮะ ก็คือเบงเคียวงะอิปไปนะครับเบงเคียวงะอิปไปก็คือโอ้ยเรียนแบบ หัวบวมอ่ะ สำหรับวันนี้นะครับก็คือวัตชิวะโคโนเนโกกะสกิเดสโตยูเทมาโอฮาจิเมมัสนะครับเราก็จะเริ่มด้วยหัวข้อว่าฉันชอบแมวตัวนี้เนาะ สำหรับประโยคนี้มีไวยากรณ์3อย่างเนี่ยทุกคนเนาะไวยากรณ์อย่างแรกก็คือรูปประโยควะตามด้วยภาคแสดงนะครับ แล้วก็อย่างที่2เนาะคือการใช้คำว่าโคโนโซโนอะโนะนะครับเดี๋ยวเซเซอธิบายในบท แล้วก็ไวยากรณ์ตัวที่3ก็คือคำว่าสุกินะครับที่แปลว่าชอบนะเดี๋ยวเซเซก็จะเติมให้นะชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เริ่มต้น เรามาเริ่มกันเลยนะบทที่23ละโอเค23 23อ่ะเริ่มต้นฟังกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ ได้เวลาของรายการมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเถอะจาก NHK World Japan แล้วครับดำเนินรายการโดยผมโคสิทธิ์ทิพย์เทียมพงศ์
และดิฉันสุทธิพรบุญช่วยค่ะ มาสนุกสนานไปกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ
วันนี้เราจะเรียนบทที่ 23 เกี่ยวกับการพูดถึงสิ่งที่เราชอบครับ
ทำนักศึกษาต่างชาติจากเวียดนามกลับมาที่โตเกียวแล้ว หลังจากท่องเที่ยวในฮอกไกโดค่ะทำไปที่คาเฟ่แมวกับเพื่อนๆของเธอ คืออายากะและไมค์ซึ่งเป็นคนอเมริกันค่ะ คาเฟ่แมวเป็นสถานที่หนึ่งที่เราจะเล่นกับแมวได้อย่างเพลิดเพลิน ขณะที่ดื่มกาแฟหรือชาไปด้วยค่ะ
มาฟังบทสนทนากันครับ
かわいい。みんなご飯を食べています。本当にかわいいね。おいでおいで。私はこの子が好き。私はこの猫が好きです。
猫カフェってリラックスできるよね。
本当ですね。
มาแยกดูทีละช่วงครับ
ทำพูดขณะที่มองแมวว่า
かわいい。
น่ารัก
みんなご飯を食べています。
ทุกตัวกำลังกินอาหารอยู่ค่ะ
อายากะตอบว่า
本当にかわいいね。
น่ารักจริงๆนะ
แล้วอายากะก็ร้องเรียกแมวค่ะ
おいでおいで。
มานี่ มานี่
ขณะที่ลูบแมวตัวที่เข้ามาใกล้ๆ อายากะก็พูดว่า
私はこの子が好き。
ฉันชอบตัวนี้
แล้วทำก็พูดขณะที่ลูบแมวอีกตัวว่า
私はこの猫が好きです。
ฉันชอบแมวตัวนี้ค่ะ
ทางด้านไม้ก็กำลังเพลินเลยค่ะ แล้วก็พูดว่า
猫カフェってリラックスできるよね。
คาเฟ่แมวนี่ช่วยให้ผ่อนคลายได้เลยเนาะ
ทำพูดว่า
本当ですね。
จริงด้วยนะคะ
คาเฟ่แมวมักมีแมวหลากหลายชนิดค่ะ ก็เลือกชนิดที่ชอบได้อย่างสนุกสนานนะคะ
ถึงครึ่ง เดี๋ยวก่อนไปที่เขาอธิบายนะเซนเซ พูดมุมของคนญี่ปุ่นเนาะ คนญี่ปุ่นเองอ่ะจริงๆเขาก็ <laughs> เขาเรียกอะไรนะ แสดงอาการเยอะเหมือนกันเนาะโดยเฉพาะผู้หญิงผู้ชายไม่ค่อยเป็นนะฮะผู้หญิงอ่ะเขาก็จะมีความตะมุตะมิน่ารักนะครับก็เวลาพูดคำว่าคาวาอิอย่างนี้นะทุกคน เขาเป็นกันจริงๆเขาเป็นกันโดยแบบธรรมชาตินะไม่ได้แบบเสแสร้งแกล้งทำนะครับก็เวลาพูดคำว่าน่ารักเนี่ยคาวาอิอ่ะ ผู้ชายก็อาจจะพูดเฉยๆว่าคาวาอินะอะไรอย่างเงี้ยก็คือน่ารักแต่ผู้หญิงอ่ะเขาก็จะมี action นะก็คือคาวาอิอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนเข้าใจไหมคาวาอิคือเซเซเองนะแบบขนาดเราเป็น LGBT เองนะเราก็ไม่ค่อยตะมุตะมีเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่า <laughs> ญี่ปุ่นเองอ่ะเขาก็จะคาวาอิบางครั้งเราไปอยู่เราก็ติดเขาซึ่งผู้ชายบางคนก็เป็นแต่ว่าผู้ชายบางคนเขาก็ไม่ได้เป็นอย่างอื่นนะก็เป็นผู้ชายนั่นแหละแต่ว่าลักษณะการพูดเขาอ่ะเขาก็จะมีอารมณ์คิคุอโนเนะอย่างเงี้ย เป็นทางประเทศเลยเนาะเป็นทางประเทศเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าคนที่อาจารย์ไปเจอเขาก็อาจจะนิสัยอย่างนี้ด้วยนะฮะก็ ถือว่าได้อรรถรสในการ ออกเสียงกับพูดไปด้วยนะว่าคาวาอิอย่างเงี้ยนะครับน่ารักนะฮะอ่ะทีนี้อีกรูปหนึ่งเนาะเซนเซอธิบายเพิ่มคำว่าเตอิรุนะฮะเตอิรุเนี่ย มัน เป็นการผันกริยาทำให้กริยาเนี่ยเป็นรูป เรื่องของว่ามีความรูปเตอิรุมี2ความหมายความหมายแรกเนี่ยก็คือพูดถึง การกระทำที่กำลังกระทำอยู่เลยเช่นเห็นว่ากำลังกินอยู่เห็นว่ากำลังกินอยู่อันนี้เป็นความหมายที่1กับความหมายที่2นะครับไม่จำเป็นว่าต้องเห็นว่าทำอยู่แต่ทำเป็นกิจวัตรประจำวัน แต่ทำเป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ยเขาก็ใช้รูปเตอิรุเหมือนกันเดี๋ยวเซนเซยกตัวอย่างนะตอนแรกอ่ะเราจะผันก่อนคือต้องผันกริยาเป็นรูปเตะนะครับเช่นทาเบรุหรือทาเบมัสนะฮะเขาจะตัด ลุออกแล้วเติมเตะเข้าไปนะฮะผันเป็นทาเบเตะ แล้วก็เติมคำว่าอีรุหรืออีมัสอย่างนี้ก็ได้นะฮะก็จะมีความหมายว่ากำลังกินกำลังกิน ภาพที่เห็นก็คือกำลังกินอยู่แต่ทีนี้มีอีกแบบหนึ่งสมมติว่าเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะเราจะพูดว่าเราอ่านหนังสือทุกวันเราทำทุกวันแม้แต่เวลานั้นเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้อ่านหนังสือแต่เราจะพูดถึงกิจวัตรประจำวันนิสัยที่เราทำอยู่ตลอดนะฮะไม่นิจิ นะครับไม่นิจิ ชิมบุง ไม่โทษทีหนังสือนะฮะโฮโน โยมิ โยมุ อย่างนี้นะครับโยมุ เปลี่ยนเป็นโยนเด โยนเดรุ อันนี้ก็จะเป็นความหมายที่2นะครับก็คือจะมีความหมายว่าอ่านหนังสือเนี่ยทุกวันเนาะใครใช้รูปนี้ไม่เป็นไปดูไวยากรณ์เพิ่มเติมด้านล่างนะครับเดี๋ยวเซนเซก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะกรณีที่แบบยังไม่เห็นลิงก์อย่าเพิ่งตกใจนะทุกคนบางทีแบบเซนเซก็จะกลับมาทำให้เนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่รับรองเลย 100% นะถ้าเรียนอยู่กับช่องนี้ไปนะทุกคนพูดญี่ปุ่นได้นะครับเพราะว่าเซนเซเนี่ยอันนี้ประกาศตรงนี้เลย ช่องนี้ยินดีจะให้ความรู้ภาษาญี่ปุ่นในระดับที่ทุกคนเป็นล่ามได้ ในระดับที่ทุกคนเป็นล่ามได้เทียบเท่ากับ ปริญญาตรีเลยนะ ปริญญาตรีคนที่เรียนปริญญาตรีในระดับมหาวิทยาลัยเลย แต่ว่ามันก็อาจจะมีส่วนที่ขาดตกบกพร่องบ้างเพราะว่ามันเป็นการเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับทุกคนอาจจะต้องมีแบบพื้นฐานมาบ้างเพราะว่าไม่ได้เจอกันตัวต่อตัวเนาะ ถ้าใครอยากเรียนตัวต่อตัวนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับมันจะมีคอร์สที่เป็นแบบตัวต่อตัวกับคอร์สที่เป็นออนไลน์ทุกคนก็เลือกเอานะครับแล้วก็สามารถเลือกคอร์สแบบ on demand นะครับว่าเราอะเหมาะกับคอร์สไหนกรณีที่ไม่รู้ว่าตัวเองเหมาะกับคอร์สไหนนะ ไม่รู้ตัวเองก็เหมาะกับคอร์สไหนเนี่ยก็ถามทางแอดมินก็ได้หรือว่าถ้าเซนเซ มาเจอก็เซนเซมาเจอนะก็ <coughs> เซนเซก็จะไอ้นี่ให้นะครับ จะแนะนำให้เนาะสำหรับโรงเรียนเรามีโครงการนะครับ ก็คือมีแบบ เรียนภาษาญี่ปุ่นแบบเต็มที่เลยเนาะแล้วก็มีทำงานต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีทำงานในประเทศ ถ้าทำงานในประเทศเนี่ย ขอให้ทุกคนสอบให้ได้ประมาณ N2 จะดีที่สุด N2 นะครับเงินเดือนก็มี 30,000 40,000 50,000 60,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครที่จบการศึกษามาแล้วเนาะอาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนกับสถาบันเรา แต่ว่าถ้ากรณีอยากได้งานนะครับ มาเห็นคลิปนี้เนี่ยกำลังหางานที่เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผ่านเว็บไซต์หรือว่าผ่านบ้านเขียวมาก็ได้นะครับ โอเค ถัดมาอีกคำหนึ่งคำว่าโออิเดะนะฮะโออิเดะเนี่ย จะมีความหมายว่า มานี่มานี่มันเป็นภาษาปากนะครับ เป็นภาษาปาก จริงๆมันก็คือคำว่าโคจินิคิเตะโคจินิคิเตะแต่ว่าทุกคนจำไปเลยได้คำว่าโออิเดะเนี่ยเป็นเหมือนแบบคำพูดเชิงกันเองของเพื่อนเนาะ อีกอันนึงคำว่าสุกิสุกิที่แปลว่าชอบนะครับ ใช้คู่กับคำช่วยงะ นะครับ เราชอบอะไรเนี่ยให้เราหาคำนามมาไว้ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วยสุกิ เช่นแบบอ่ะ ผู้ชายอาจจะชอบ รถใช่ไหมครับ เราอาจจะพูดว่า คุรุมางะสุกิ อย่างนี้ก็ได้นะคุรุมางะสุกิ หรือ นักธุรกิจชอบเงินนะฮะก็โอคาเนงะสุกิไม่น่าเงินเลยเนาะ <laughs> ใครจะไปปฏิเสธเงินได้นะครับ ใครจะไปปฏิเสธเผอิญช่องนี้เป็นช่องภาษาญี่ปุ่นนะทุกคนแต่จริงๆเซเซเนี่ยเป็นคนที่สนใจเรื่องการเงินนะครับถ้าอยากรวยนะทุกคนศึกษาการเงินบอกเลยมันสายตรงมากเลยการเงินนะครับจริงๆเซนเซมีช่องหนึ่งนะเกี่ยวกับการเงินไม่เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นทำทิ้งไว้คนสนใจเยอะมาก คือก็สอนในการเทรดกราฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระบบการลงทุนต่างๆนะครับ ก็มีเหมือนกันทำให้เราแบบเข้าใจเรื่องของวิธีการทำให้เงินมันทำงานแทนเราอ่ะ นะครับ เนาะวัตชิวะโคโนเนโกะกาสกิอย่างเงี้ยนะครับทีนี้คำว่า โคโนะเนี่ยมันจะมีคำว่าโคโนะโซโนะอาโนะเป็นคำที่ช่วยระบุ คำนามนะครับคำนามเนาะอย่างเช่นอย่างเงี้ยโคโนะ โซโนะ อาโนะแล้วก็โดโนะอันไหนนะครับเขาเรียกคำเหล่านี้ว่าโคโซอาโดโคโซอาโดโคโตบะนะครับโคโซอาโดโคโตบะ เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ทีนี้เนี่ย ก็ ไปดูลิงก์ด้านล่างเพิ่มเติมวิธีการใช้นะครับคือเขาก็จะใช้คำว่าโคโนะเนี่ยตามด้วยคำนามได้เลยอย่างเช่นโคโนะ คาบัง คาบังวะ วิธีการใช้คาบังวะ คุโรย เดส ก็จะมีความหมายว่ากระเป๋าใบเนี้ยสีดำ กระเป๋าใบเนี้ยสีดำอย่างเงี้ยนะครับ ไวยากรณ์อีกตัวหนึ่งนะคือคำว่าอึเตะ อึเตะอย่างเงี้ยนะครับเสียงกักนิดนึงอึด เตะเนี่ยมีความหมายเทียบเท่ากับคำว่าวะนะฮะคือเป็นการแบบ ระบุชี้หัวข้อเนาะ อย่างเช่นอันนี้เขาพูดว่าเนโกะคาเฟเตะ เนโกะคาเฟเตะคือเป็นวะนั่นแหละแต่เป็นความหมายแบบใช้ในแบบไม่เป็นทางการนะอย่างเช่นเราจะพูดว่า ร้านเนี้ยอร่อยนะปกติเราจะพูดว่าโคโนมิเซวะ โอชิเดสอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเราใช้อึเตะนะมันก็จะเป็นแบบนี้ โคโนมิเซ โคโนมิเซเตะ โออิชิ เหมือนเป็นการเกริ่นหัวข้อที่เราจะพูดเกี่ยวกับร้านนี้ขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ยครับเป็นการเกริ่น คล้ายๆแทนกับคำว่าวะนะครับแล้วก็リラクスリラクスเนี่ยก็ตรง กับภาษาอังกฤษทับศัพท์คำว่า relax อุ๊ยอันนี้อธิบายยาวนิดนึงเนาะ relax นะก็คือแบบผ่อนคลายแล้วก็รูปสามารถก็คือคำว่าเด็กคิรุนะทุกคนใครไม่รู้ดูลิงก์ด้านล่างนะครับ เนาะเด็กคิรุจะมีความหมายว่าสามารถหรือได้พอมารวมกับคำว่ารีลักคุสุก็คือแบบ สามารถผ่อนคลาย เพราะฉะนั้นทั้งรูปประโยคนี้เนโกะคาเฟเตรีลักคุสุเดคิรุโยเนะอย่างเงี้ยก็มีความหมายว่า มาคาเฟ่แมวเนี่ยครับก็ช่วยผ่อนคลายได้เนาะคาเฟ่แมวแต่ก่อนเมืองไทยไม่มีแต่มันเกิดที่ญี่ปุ่นก่อน คาเฟ่แมวคาเฟ่หมาหลังๆเมืองไทยอ่ะก็มีเข้ามาและเซนเซก็เคยไปคาเฟ่หมานะ น่ารักดีคือหมาที่เราชอบอะไม่รู้จะกี่สายพันธุ์หรือคนชอบหมาโดยตรงอย่างเงี้ยก็จะเล่นกับหมาแบบ สนุกสนานอย่างเงี้ยหมามันน่ารักนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเซนเซสอนพาอ่านนะครับทุกคน อิชนิมินาซังนะ อิชนิโยมิมาโชนะครับ คาวาอิ <laughs> ทำเสียงดัดจริตนิดนึงนะคาวาอินะฮะอ่ะมินาวะโกฮังโอทาเบเตมัสนะฮะมินาโกฮังโอทาเบเตมัสนะฮะฮงโตนิคาวาอิเนะนะฮะฮงโตนิคาวาอิเนะเน้นเน่นิดนึงนะ โอ้ยเดโอ้ยเด วันนี้เซนเซมีพลังนะเพราะว่านอนเต็มอิ่ม <laughs> นอนเต็มอิ่มนะฮะวันไหนเหนื่อย <laughs> จะสอนแบบเหนื่อยนิดนึงวาตาชิวะโคโนโคกะสกิ วาตาชิวะโคโนโคกะสกินะครับวาตาชิวะโคโนเนโกะกะสกิเดสนะวาตาชิวะโคโนเนโกะกะสกิเดส 猫のカフェってนะฮะリラックスできるよねนะฮะ本当ですねอย่างเงี้ยนะครับ本当ですねโอเค อ่ะเราไปฟังกันต่อ
สำนวนหลักประจำวันนี้คือฉันชอบแมวตัวนี้
私はこの猫が好きです。
คำว่า
私。
คือฉันหรือผมจากนั้นตามด้วยคำช่วยวะซึ่งเป็นคำช่วยที่บ่งชี้หัวข้อการสนทนาครับและคำว่า
猫。
แปลว่าแมวต่อมา
この猫。
คือแมวตัวนี้ในข้อความ
好きです。
คำว่า
好き。
เป็นคำคุณศัพท์นะแปลว่าชอบจุดสำคัญประจำวันนี้เมื่อต้องการบอกว่าเราชอบอะไรใส่คำช่วยงะต่อท้ายเข้าไปที่คำนามที่แสดงสิ่งที่เราชอบแล้วก็ต่อด้วย
好きです。
อย่างถ้าชอบแมว
猫。
ก็พูดว่า
猫が好きです。
คือพูดไม่ได้ใช่ไหมคะว่า 猫を好きです
ครับก็เป็นคำถามที่ดีนะครับใน
好きです。
คำว่า
好き。
ที่แปลว่าชอบไม่ใช่คำกริยาครับแต่เป็นคำคุณศัพท์นะในฐานะคำคุณศัพท์คำช่วยที่ถูกต้องสำหรับการระบุกรรมไม่ใช่โอแต่เป็นงะครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะ คำพูดของอายากะที่ว่าวาตาชิวะโคโนโกงะสุกิซึ่งมีความหมายว่าฉันชอบตัวนี้ก็มีลักษณะอย่างที่ว่าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับในบทสนทนาที่เป็นกันเองระหว่างเพื่อนๆก็สามารถละ
です。
ได้นะครับและแทนที่จะพูด
好きです。
ก็แค่พูด
好き。
ทำกับอายากะทั้งสองคนพูดว่าวาตาชิวะหรือฉันใช่ไหมคะ คือปกติมักจะเห็นว่าส่วนนี้ถูกละไว้นี่คะ
ครับในสถานการณ์นี้นะครับคนพูดกำลังชี้ชัดแบ่งแยกให้เห็นว่าความคิดของตัวเองนั้นต่างจากของคนอื่นรอบๆตัวอย่างเช่นทำพูดว่าฉันชอบแมวตัวนี้ค่ะ
私はこの猫が好きです。
โดยพูดอย่างชัดเจนว่า
私は。
ค่ะ ลองมาฟังและพูดตามใน3ลักษณะดูนะคะ
ทุกคนลองพูดตามเขานะ私はこの猫が好きです
好きです。この猫が好きです。私はこの猫が好きです。
พูดกันได้คล่องหรือเปล่าคะ
ทีนี้มาฟังบทสนทนาเกี่ยวกับสิ่งที่ชอบครับ
เซนเซอธิบายก่อนฟังนะครับ ก็คือ รูปไวยากรณ์เนี่ยให้เราเอาคำนามสิ่งที่เราชอบเนี่ยบวกคำช่วยงะบวกคำว่าสกิเดสจะมีความหมายว่าเราชอบสิ่งนั้นนะครับ เช่นเราบอกว่าเราชอบเค้กอย่างเงี้ย เราก็จะใช้คำว่า ケーキが好きですฉันชอบเค้กฉันชอบเค้กทีนี้ถ้าเราจะระบุเค้กชิ้นนี้นะฮะเราก็ต้องฝึกใช้คำช่วยคำระบุสรรพนามนะครับคือโคโนะโซโนะอะโนะเช่นเค้กนี้นะฮะก็คือคำว่าโคโนะ เคกิงะ สุกิเดสความหมายมันก็จะชัดขึ้น นะ เนี่ยความหมายมันก็จะ อ๋อมันไฮไลท์ไม่ได้ ความหมายมันก็จะ ชัดขึ้นนะครับว่า โคโนเคกิ ใครยังอ่านคาตาคานะไม่ได้ก็ไปดูที่เซนเซสอนคาตาคานะนะครับเนาะใครที่อ่านไม่ได้ส่วนใหญ่ทุกคนจะอ่านฮิราคานะได้นะแต่คาตาคานะบางคนอาจจะติดนะครับ โคโนเคกิงะสกิเดสนะครับ มันก็จะเน้นย้ำว่าเค้กอะไรเค้กชิ้นเนี้ยเนาะหรือเค้กอันเนี้ยฉันน่ะชอบสมมุติถ้าเราจะพูดว่าไม่ชอบนะครับเราก็เปลี่ยนคำว่าสุกิเป็นสุกิจะไนนะหรือสุกิเดวะไนนะเช่น โคโนเคกิงะ สุกิเดวะไน รูปธรรมดานะครับ โคโนเคกิงะสุกิเดวะไนอย่างเงี้ยครับโคโนเคกิงะสุกิเดวะไนประมาณนี้นะครับ ทุกคนได้ไปแล้วนะถ้าได้กดบวก1ลงมานะครับคือคำว่าชอบกับไม่ชอบนะครับ เนาะชอบเราพูดว่าสุกิเดสไม่ชอบว่าสุกิจะไนนะครับ
食べ物は何が好きですか？
寿司が好きです。
มาพิจารณาความหมายกันครับ
食べ物は何が好きですか？
พวกอาหารชอบอะไรครับ
คำว่า
食べ物。
แปลว่าของกินหรืออาหารเนื่องจากนั่นเป็นหัวข้อที่กำลังพูดคุยกันคำว่าอาหารจึงมีคำช่วยที่บ่งชี้หัวข้อสนทนาตามมาด้วยครับซึ่งก็คือคำช่วยวะ และต่อมาคำว่า
何。
คือคำบ่งชี้คำถามแปลว่าอะไรและเมื่อรวมกันเป็น
何が好きですか？
แปลว่าชอบอะไร
寿司が好きです。
ชอบซูชิค่ะ
มีคนชอบซูชิกันมากมายเลยนะครับ
มาพูดซ้ำคำตอบต่อจากคำถามกันนะคะ
食べ物は何が好きですか？寿司が好きです。
มาฝึกฝนการพูดถึงสิ่งอื่นที่เราอาจชอบดูนะครับ อย่างถ้าชอบมังงะหรือการ์ตูนจะพูดยังไงคำว่ามังงะพูดว่า
เดี๋ยวก่อนไปที่เขาอธิบายเนาะทีเนี้ยถ้าเราจะถามว่าชอบอะไรนะครับเราใช้คำว่านานินะฮะนานิเป็นการถามว่าอะไร มาอยู่หน้างะได้เลยหน้าคำช่วยงะก็คือนานิงะสุกิเดสกะชอบอะไรทีนี้ถ้าเราจะระบุประเภทนะฮะของที่เราจะถามเนี่ยให้เราใช้รูปประโยคนี้คือว่า บวกกับนานิงะสุกิเดสกะนะครับเช่นอ่ะกลุ่ม สิ่งของอะไรสักอย่างนะบวกคำช่วย วะนะครับแล้วก็ตามด้วยคำว่านานิ นะฮะนานิ นะงะ สุกิเดสกะ จะมีความหมายว่า ถามว่าชอบ อะไรในสิ่งนี้นะชอบอะไรในสิ่งนี้อย่างเช่น เซนเซจะถามเกี่ยวกับคุนิแล้วกันเนาะ คุนิ วะ อ๋อมันใช้นานินะเดี๋ยว เอาเป็นสปอร์ตแล้วกันเนาะสปอร์ตวะ นะนานิงะสุกิเดสกะ ทุกคนจะได้แบบชินรูปไวยากรณ์เนาะ ความหมายอันนี้ก็คือสปอร์ตวะนานิกะสุกิเดสกะก็คือในบรรดา กีฬาเนี่ยทุกคนชอบเกี่ยวกับอะไรนะครับทุกคนชอบเกี่ยวกับอะไรในบรรดากีฬาเนี่ยนะฮะแต่ถ้าถามว่าในบรรดาประเทศอ่ะคุณชอบที่ไหนคำว่านั่นนี่ก็จะต้องเปลี่ยนนะครับเช่นคำว่าคุนิวะคุนิคือประเทศนะครับ โดโคกะสุกิเดสกะโดโคคือเป็นการถามว่าที่ไหนเนาะเราจะต้องปรับคำ ไปตาม หัวเรื่องนะฮะเพราะว่าคุนิคือคำว่าหัวเรื่องถูกต้องไหมในบรรดาประเทศเนี่ยคุณชอบที่ไหนนะก็บอกว่าฉันชอบญี่ปุ่นอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือนิฮงกะสุกิเดสนะนิฮงกะ สุกิเดส อย่างนี้นะครับนิฮงกะสุกิเดสคือฉันชอบญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับโอเคเราไปดู รูปประโยคกันต่อนะ
漫画、漫画。
เชิญครับ
漫画が好きです。
มาถึงช่วงสำนวนเสริมประจำวันกันแล้ว คราวนี้มาจากคำพูดของทำจำไปใช้ทั้งประโยคแบบนี้เลยครับ
本当ですね。
คำว่า
ほんと。
เป็นการพูดแบบสั้นๆของคำว่า
本当。
แปลว่าจริงและ
本当ですね。
มีความหมายตามตัวอักษรว่าจริงนะคะจริงนะครับและในที่นี้เมื่อใช้แสดงการเห็นพ้องกับความคิดหรือความรู้สึกของผู้อื่นอย่างมากก็จะแปลว่าจริงด้วยนะ
ถึงตาคุณผู้ฟังแล้วค่ะ ฟังแล้วพูดตามนะคะ
ก่อนฟังแล้วพูดตามทุกคนฮงโตเดสเนะซีรีส์เนี้ยเป็นภาษาแบบปากภาษาแบบชาวบ้านทั้งหมดเลยเนาะภาษาที่เป็นกันเองเนี่ยครับก็คือมันจะเป็นรูปย่อหมดเนาะอย่างเช่นคำมาตรฐานเนี่ยคือคำว่าฮงโตนะฮะแปลว่าจริงด้วยนะครับจริงๆเลยฮงโตนะฮะทีเนี้ยมันจะกล่อนนะครับทุกคนมันก็จะเป็นแค่ว่าฮงโตฮงโตนะครับเดี๋ยวกันบางคนแบบไม่เข้าใจนะครับก็ใช้ในการพูดได้แต่เป็นแบบไม่เป็นทางการนะอ่ะทีนี้เรามาฟังสำเนียงแต่ละคนพูดนะ
本当ですね。
ทีนี้มาฟังบทสนทนากันอีกครั้งครับ
かわいい。みんなご飯を食べています。本当にかわいいね。おいでおいで。私はこの子が好き。私はこの猫が好きです。
猫カフェってリラックスできるよね。
本当ですね。
マイクと一緒にポップカルチャー。
ต่อไปคือช่วงเวลาของสัมผัสวัฒนธรรมป๊อปไปกับไม้แล้วค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงคาเฟ่แปลกๆที่น่าสนใจในญี่ปุ่นกันค่ะ
ในญี่ปุ่นมีคาเฟ่หลากหลายชนิดเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ให้บริการมากกว่าแค่อาหารและเครื่องดื่มครับในบรรดาคาเฟ่ที่เล่นกับสัตว์ไปด้วยเพลิดเพลินกับเครื่องดื่มไปด้วยได้นั้นคาเฟ่ที่ได้รับความนิยมได้แก่คาเฟ่แมวคาเฟ่นกฮูกและคาเฟ่กระต่ายนะครับทางด้านคาเฟ่สาวใช้หรือเมดคาเฟ่ต่างออกไปบ้างนะครับคือพนักงานให้บริการจะแต่งชุดสาวใช้แล้วก็เรียกลูกค้าผู้ชายว่านายท่านหรือโกชูจินซามะ
ส่วนในอื่นๆก็อย่างเช่นคาเฟ่น้ำร้อนแช่เท้าก็จะให้ลูกค้าจุ่มขาลงไปในน้ำอุ่นเพื่อผ่อนคลายหรือคาเฟ่ท้องฟ้าจำลองก็จะให้บริการทัศนียภาพโรแมนติกที่มีดาวพุ่งดาวตกให้ชมกันขณะจิบชาไปด้วยค่ะ
ครับและอีกคาเฟ่หนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือคาเฟ่ที่ให้บริการภาพยนตร์การ์ตูนและเกมครับ
ทุกคนเซนเซสอนเรื่องธุรกิจให้ฟังเนาะคือเรื่องของคาเฟ่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวสอนเกี่ยวกับญี่ปุ่นก่อน ญี่ปุ่นเองเนี่ยเขามีคาเฟ่ที่หลากหลาย ส่วนใหญ่เราจะนึกว่าคาเฟ่หมาคาเฟ่แมวใช่ไหมครับ แต่ว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็จะมีคาเฟ่กระต่ายเนาะแล้วก็คาเฟ่นกฮูกคาเฟ่แช่เท้าเนี่ยเอาใจลูกค้านะครับ ทีเนี้ยสิ่งสำคัญที่เขาขายนะ ประเด็นคือเขาไม่ได้ขายแบบกระต่ายนะทุกคนไม่ได้ขายนกฮูกอันนี้เป็นวิธีคิดทาง business นะ เพราะว่าเซนเซอะ เวลาสอนอะคือไม่ได้แบบเน้นให้ทางภาษานะครับ อยากให้ทุกคนแบบคิดไปเชิงธุรกิจ เน้นหาเงินนะครับ ห้องเนี้ยใครเรียนญี่ปุ่นเนาะต้องเอาไปหาเงินได้ แล้วก็แบบฟังแล้วก็ต้องได้ประโยชน์มากนะครับ จริงๆ สิ่งที่เขาขายเนี่ยคิดว่าเขาขายอะไร อย่างเช่นคาเฟ่นกฮูกเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้นกฮูกนะทุกคน ไม่ได้ขายนกฮูก อันนี้ก็ไม่ได้ขายกระต่าย ไม่ได้ขายแกนแช่เท้าอย่างเดียวนะครับ มันจะมีความหมายที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นทางธุรกิจนะ ประเด็นคือเขาขายอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกทุกคนคิดก่อน คิดว่าเขาขายอะไรละลองตอบลงมาก่อนก็ได้เนาะก่อนที่เซนเซจะเฉลยนะครับ สอดแทรกอยากให้ทุกคนแบบตีความวิเคราะห์ทางธุรกิจได้ จริงๆ เขาเรียกว่าเป็นการขายความเพลิดเพลิน นะขายความเพลินใจให้กับลูกค้า เพราะคาเฟ่มีอะไรคาเฟ่มีกาแฟใช่ไหมครับ คาเฟ่มีอะไรคาเฟ่มีนกฮูกมีกระต่ายเนาะสิ่งนี้ทำให้คนมีความสุข ก็คือขายความสุขให้ลูกค้านะครับ ขายความเพลิดเพลินนะใครที่ตีโจทย์แตก ก็ไปทำธุรกิจได้ ทำธุรกิจได้ไม่เหมือนคนอื่นเนาะทุกคนแบบนี้มันไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ก็เห็นว่าถ้าช่องนี้นะมี value มีคุณค่านะทุกคน นอกเหนือไปจากภาษาญี่ปุ่น日本語ばかりではなくビジネス知識も身につけて <laughs> ก็คือนอกเหนือจากภาษาญี่ปุ่นแล้ว ให้ความรู้ทางธุรกิจด้วยนะครับเนาะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ขอให้ทุกคนเรียนจบ 48 บทนะ แล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้เลยนะครับ โชคดีกันทุกคน